สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถกันอีกแล้วค่ะ อัปเดตกันรัวๆเลยนะคะ ลูกค้ารถเข้าใหม่เยอะมากนะคะ ลูกค้า แล้วที่จะมาอัปเดตรถวันนี้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีและสีที่หายากมากๆนะคะ ลูกค้าแต่เราหาได้เออตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ Entry นี่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าตัวนี้หน้าหมูป่าแล้วนะ หน้าหมูป่าแล้วนะคะ ใครสนใจก็นี่ติดต่อเซลต้าเลยนะคะ ราคาดีงามมากนะคะ บอกได้เลยว่า ใครได้ไปไม่ผิดหวังอะอะนี่ดูจากตาไฟก่อน นี่ค่ะ ตาไฟมาแล้วสวยมากลูกค้ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันนี้การันตีได้เลยค่ะนะคะ มีช่างเอาช่างมา สามารถมาทดลองขับด้วยด้วยนะคะ นี่ กระจกนะคะ จะเป็นสีดำหน้าที่จับประตูสีดำนี่ตู้นะคะ สูงสองเมตรสิบค่ะ นี่ราคาเกือบ สองหมื่น บาทนะลูกค้า แล้วก็พร้อมชุดแม็กนะคะสี่ล้อนะคะ เฉพาะชุดนี้อย่างเดียวก็ สองหมื่น บาทแล้วค่ะ ลูกค้าล้อหลังสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นล้อกระทะผ่าแล้วก็เปลี่ยนให้ได้นะคะลายแม็กลายนี้ไม่ชอบก็เราเปลี่ยนให้นะ เลือกเอาได้เลยภายในร้านนะคะ แล้วก็รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น โลนะคะ ลูกค้าพร้อมบริการหลังการขายของลูกค้าให้อีกหนึ่งปีนะคะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันบ้าง นี่ ช่วงล่างโอ้โหนี่เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าปลายท่อเดิม ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะคะ นี่ทะเบียนสวยด้วยลงท้ายหวยออกบ่อยด้วยนะคะอืม ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวใช้เงินออกรถ หกพัน บาทค่ะนะคะ พร้อมต่อยอดเงินหลักร้อยเป็นหลักล้านได้เลยอะนะคะ นี่สีเทาสวยมากลูกค้า เออนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถคันนี้กันบ้าง ตัวนี้ก็ภายในก็จะเป็น ประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะโอ้โหอันนี้อุปกรณ์ครบครันเลยค่ะ ลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทนะ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์เลยค่ะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม บลูทูธนะคะ ต่อได้หมดเลยนะคะ ก่อนออกไปก็มีการ เช็คของเสียถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยเนาะ นี่ระเบาะนะคะ ตัวนี้ มีอ่าผู้โดยสาร นะคะ นั่งได้สามคนเลยนะคะแล้วลูกค้า นี่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยงามอ่ะนี่ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะมาทดลองขับก็สามารถมาได้เลยนะคะอ่ะและตัวนี้อย่างที่บอกให้ลูกค้าถามหาวันนี้กี่เกียร์คะอันนี้หกเกียร์นะคะ นี่เอทางด้านนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้หกเกียร์นะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะลูกค้าอ่ะนี่เลยดูทุกอย่างคือเดิมหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกคือสามารถมาทดลองขับได้ด้วยดูเครื่องฟังเสียงเครื่องฟังเสียงอะไรเงี้ยบางทีอ่าอาจจะแบบ ถ่ายวิดีโอไม่ให้ดูเครื่องนะเพราะว่าบางทีฝาเปิดฝากระโปรงมันจะยากขึ้น ก็นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ร้านอยู่หนองจอกกรุงเทพค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ สอบถามรายละเอียดเรื่องกับเอกสาร หรือเงื่อนไขในการออกรถนะคะก็สามารถ add ไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ add ไลน์ไว้เลยหรือโทรมาได้เลยนะคะ ลูกค้าตายินดีให้บริการค่ะอ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดี ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หกพัน บาทนะคะจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ลงเล่มให้เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อัปเดตรถไปต่อเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ